นี้ให้หน่อย
แล้วไงลูกแล้วไง
ค่ะ
แล้วแล้วลูกเป็นไงบ้างบอกยายสิ
บอกว่าเป็น ตอนนั้นหมิงเป็นไซ ตอนที่หมิงทำผิดเนี่ยหมิงเป็นไซ satan
อ๋อ
อืม
แล้ว
ได้ยังไงลูก
แล้วหมิงตอน ถ้าใจจะหมิงจะให้ถ้าถ้าหมิงให้ใจ satan อยู่นานๆปุ๊บ <coughs> อะไรไหม นี่ก็ทำร้ายคนอื่นตีคนอื่นตีพ่อแม่พ่อแม่แล้วก็ แล้วก็ตียายตาเนี่ย เลยแล้วก็ถ้า ถ้าตาตาอยู่ทุกวันนะ เกิดมาเป็นเปรตเลย
อืมเหรอ
แล้วทำไงดีอ่ะ
แล้วโต แล้ว คนไม่กล้ามาเดินเล่นที่หาพระที่ที่ใกล้วัด เพราะอะไรไหม
อืม อืม
ดู ถ้าคนเห็นเปรต คนก็ต้องวิ่งหนีวิ่งหนีไปหาพ่อแม่ใช่ไหม
อืม
เพราะว่า อะไรไหมเปรตมันจะบีบบีบคน บีบคนตายคนหนึ่ง ตี บีบคนตายได้นะ
เหรอ
เธอละ
แล้วทำไงดีลูก
อืม
แล้วเราจะทำไงกับ satan ดีอ่ะ
เราก็ต้องทำตี satan ตี satan ตี satan แบบนี้ปุ๊บ satan ก็ วิ่งหนีวิ่งหนีไม่ทันพระตามตีหัวกัน
อืม
อืมเพราะว่า satan ไม่ดีนะ
เท่าละ
แล้วลูกทำผิดลูกขอโทษยายไหมทุกครั้ง
ขอโทษครับ นี่ตะเกียยายตาครับตาที่วันนี้ให้หน่อยได้ไหม
โอเค แล้วก็
เอาทำไมตา
ต่อไปนี้ลูกจะทำอะไรอีกไหมอ่ะลูกจะทำผิดอีกไหมอ่ะ
ทำไม่ทำละ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับยายยายตาครับทำนี้ให้หน่อยครับ
แล้วลูกรักยายไหมรักตาไหมครับ
รักครับ
รักก็ต้องไม่ดื้อนะ
ครับผม
ถ้าดื้อแล้วทำยังไงดีล่ะ
เดี๋ยวพูดครับผมดีไหม
ดีครับ แล้วลูกเป็นเด็กดีนะ